สนามตลาด
บังปิดฤดูกาลนะครับนี่นะครับ
494
มันมา
อีก6 ปี500ครับ เอเท่าไดล่ะ
นี่นะครับสามบังนะครับวันนี้มารวมปิดสนามกับสนามทุ่งคำไผ่นะครับอุบลราชธานีนะครับบังโลบังไงนะครับเดี๋ยวไปดูไปด้วยกันนะครับดูด้วย
ไป อู้ เอ้า พี่เองค่ะ
บังโลนะครับสั่งเป็นมาจากบังครับ
สองบังครับมาสอง
บังบัง โอ้ลำตัวนี่ ลำตัวนะครับ ครับผม ป๋าดอยคือไม่มีเบอร์วันนี้
นครดอนเค็งนะคะบนโลก นี่ให้ FC เพิ่นมาจุด
มันบังมันโบกบ่ได้
เรียนบังกันนี่
เดี๋ยวไปเพิ่ม ถามหานี่ไหม
ตีเป็นวงเข็บเคเขียนแห้งว่าตัวนี้มันตั้งแห้งกันเลย นั่นน่ะหัว495
495ทางมาจุดไปแล้วดิ
เพียงมา210พอย
ถ่ายบรรยากาศ
สอง
เสียน
จับเวลา
บางที่สอง
เลข400เลข400มื้อนี้มหากรรมไฟหลุนกิโลนะครับมื้อนี้มาทางบาทนะครับ
เรื่องของไอ้ก็มันหนีบ่ที่ว่าไอ้มาตัวก่อน
ถึงแล้วป่าอ้อย
ใช่ครับ
เอเท่าไดล่ะ
รุ่นน้อยเลยวัน
เรื่อยหน่อยก็บางโลกขึ้นใกล้จีแล้วก็บัก ไล่เลยนะ
ของโลกกัน
สนามตลาด
แต่ด้านก็มีทั้งอันนั้นอะไรก็มีอย่างไร
ขาว
นะสวัสดีพี่น้องนะครับชาว สายโบกนะครับก่อนจะปิดฤดูกาลนะครับบังปิดฤดูกาลนะครับนี่นะครับสองบังนะครับทั้งตะกี้นะครับแล้วก็หนึ่งบังนะครับทั้งบัสคนเตรียมจะจุดแล้วนะครับ นี่นะครับสามบังนะครับวันนี้มารวมปิดสนามกับสนามทุ่งคำไผ่นะครับอุบลราชธานีนะครับ งานทุ่งคำไผ่คนนะครับ มาเล่นมวนๆนะครับมา เล่นทุกปีนะครับสนามเฮียนุ่มมะนาวหวานนะครับเป็นจัดนะครับจัดให้สายโบกคนเดียวมาประลองวิชาบังโลบังไงนะครับเดี๋ยวไปลุ้นไปน้ำกันนะครับของผมสองบัง ก็สั่งบาทบังหนึงนะครับ ไปพาไปมึงปะพี่น้องพาไปมึงรับตัวข้างทางบาทก่อนแล้วว่ามึงของผมนะครับปะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พอจะยังเอามันไปครับ
โอ้ยดีดีมือดีเอาเบิ่งข้อมันเบิ่งข้อมัน ข้อมันจะเดินทางไหน โอ้ยข้อต่อหาทำงานแล้ว
ข้อต่อหายตัวนี้
เออข้อต่อหาเทพสมบัติ เขียวเบิกฟ้าตัวเดียวกันเอ้าได้ผลไปสิ
นี่ ฟังเสียงถ้าฟังเสียงปุ๊ก ทดสอบ บกแตง FC ผู้ใด
FC ช่างฮอกกี้ครับ
สร้างทักกี้เว้ย
เฮ้ย วะ
FC หน่อยมาหานะคะ
มันต้องการ มาน้องการครับ
ทางไหนนอนจ้ะ
บ้านน้องการ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถือเอา ถือระวังเขาระวังเอา ถือมึงถือมึง เฮ้ยเบาวะ
เมาครับ เมาครับ
โอ้ FC เลย FC ใส่
FC ช่างทักกี้ครับ
โอ้ยขอสั่งมึงถือไว้หรือว่าระวังเอาถ่ายรูปมึง ถ่ายรูปนี่ที่บ้านได้ถามน้อง
บ้านไหนบอกไปแล้วบ้านไหนนะเอาไหม
เนี่ย
บ้านน้องการครับ
บ้านน้องกลาง
ตำบลหัวเรือครับ
ตำบลหัวเรือ
ก็เห็นบางอย่างตอนนี้วะ
บ่เคยครับ
มันนี่ได้ถ้ามึงจับทางได้ด้วย โอ้ กล้าจับอยู่อ่ะยังว่ากล้าจับอยู่เลยกล้าจับป่ะ
กาครับ
เออมาเดี๋ยวไอ้พาไปจูดกัน เดี๋ยวไปจูดด้วยป่ะ
ไป
ไป
โอ้ย อุ้ย ไหล ไหลหรือขึ้นนั่นไหลเลยเนาะ เปิดอ่ะ อู้ เอ้า คือเป็นสั่น คือเป็นสั่น ฮะ
หากำไฟบัง
ฮะ ใช่หรอ ออกลมไหลไป
มาซีบังนะครับหาบัง ถ้าบังหน่อยนะครับ ผมนะครับทางตะกี้นะครับทางบาทนะครับ หนีมาก อยู่บังหน่อยบังโลนะครับ
ไป รุ่นน้อยรุ่นน้อย
เดี๋ยวถ้ามึงไฟสั่งเบ็ดนะครับนครดอนเข่งบวกสั่งง่ายนะครับ
บางกิโล
นี่จะไฟโลนะครับ นี่ บังโลนะครับสั่งเบ็ดมาจากบังครับสั่งเบ็ด
สองบังครับมาสองบัง
บัง บังแรกนะครับสั่งเบ็ดอยู่จุดก้อนนะครับ เอาอยู่จุดบังหน่อยก่อนนะครับ
โอ้สูงแฮะ
นี่ครับลำตัว
โอ้ลำตัวนี่ ลำตัวนะครับ
จะใน
สั่งหน้าผู้ทางสันนะครับผู้เจ้าของไฟนะครับผู้สั่งหน้า นี่ครับผม
จะข่าววน
ไป ช่างเบนซ์ หรือว่านครดอนเข่งนะคะแค่
โอ้ขางก็มุนเบิด
ต้นไม้ก็กินขาดแล้ว รอรุ่นค่ะ อ่ะ ช่างทักกี้นะคะรุ่นน้อย ไปไทยน้ำหมกไฟบ่ทัน ไปแล้ว
นครปะอาวนะครับ AC มุงน้ำตูนะครับ
นครปะอาว
มหากรรมของไฟโลนะครับ โอ้ยไฟรุ่นใหญ่ๆนะครับ
บั้งไฟ หลุนโลกันบ่เนี่ย
รุ่นโลรุ่นโลขึ้นนะครับมีแต่รุ่นโลเลยนะครับ
ได้ละอันนั้นที่ผม
ไฟแคบ หมุนขึ้นรวย
ก็เรียบร้อย
ปลาดอนคือไม่มีเบอร์ป่ะนี่ ปลาดอนคือมาจับฐานครับ
ปลาดอน ปลาดอน ลุนโลนะคะ A19
ปลาดอน
รุนแรงบ่
สุดยอดของเดินทางกันเลย
อุ๊ย
โอ้ยอยู่ได้แล้ว โอ้ย เรียบร้อย
เปิดเรียบร้อย นครดอนเค็งนะคะลุนโล รุ่น1 กิโล ไปแล้ว นครดอนเค็ง
โอ้ย
เปิดเรียบร้อย หางดี ไป ตั้งบาส กันทรารมย์นะคะ1 กิโล บางกิโล
เขา มาแล้วก็รอคิวนะครับไฟหลายบังนะครับทางบ้านก็รอคิวนะครับ พูดไฟเลี่ยงกันหลายนะครับเหมือนมีรุ่นน้อย
ไปแล้ว
อันนี้รุ่น10เซน12เซนนะครับ
อ๋อรุ่นหน่อยอู้ยขึ้นงามแท้ หุ่น บุ้ย รอคิว
มาจะได้เมื่อกับตายมาจุนะเฮ้ยผมเล่นจ้าฐานนี่
13 เซน บังที่สอง
ไปจับทาน
นี่
นี่ให้ FC เพิ่นมาจุดนะคะ
มันบังมันโบกบ่ได้
มันโมเมนบังกันนี่
มันโบกบ่ได้มันนั่นอยู่บ่
แม่น ผู้ใด
เสียบใส่เสียบ
เอา ไม่ว่าจับผ่านวันนี้อ่ะ บังหน่อยนะคะสั่งทักกี้บังที่สอง เอ้ย ทายว่าท่านอีกแล้วไปแล้ว โอ้ยเรียบร้อย
บังแดงเดี๋ยวไปเพิ่งเปิดราคาเท่าไหร่35นี่ไหม
เอเก้าเอเก้า ครับ
35นี่เอา35นี่เอา
นครปะอาว
35นี่
บังโลค่ะบังโล
350 นี่
ควันบัง
ไม่บังของอาจารย์เหมือนจูจะบอก
เสร็จละ โอ้สูงนะคะไปสูงเด้อ
เปิดบ่เอ้าคือหมุนเนี่ย
ห
หางขาด อันตรายเลย หางขาดแล้วว่าสั่น
ห้างขาด เซียนอีสานบังโล
อายุสองหาจังหน่อย
โอ้ อีกแล้ว ยังอยู่
หางสมบูรณ์
ช่างบาส
ทางขาดบอลมาหัน
บ่บ่ บ่ขาด
250ไร่เนี่ย
บางเรียกครับ
หึ อ่ะหมุนเอาตัวจะมักได้เลย250ไร่
ไปเช็ค
ไปเดียว
บังหน่อย
องศามากกว่าเหรอมึงเลือกเอาเด้อ
ช่างบาส กันทรารมย์นะคะ บังโล
หึ
จำให้บางอยู่
ครับไปครับ
ลืมไฟนะช่างบาส
ตีเป็นวงแคบๆนะครับ ฝ่ายกลุ่มควันสูด เมฆขาวร้อยโตนั่นนะครับ เป็นเช่นนั้น
330หรือวะ
เห็นอยู่บ่
เห็น
ยังเห็นอยู่
เขาเห็นว่านั่น โอ้นี่เห็นนี่ชัดเจนแห้งว่าตัวนี้มันตั้งแห้งชัดเลยเนี่ย นี่อยู่ฝ่าเท่าเท่าเอ้ยฝ่าขาวเท่าเท่าตัดนี่ เราดีคนยังไม่เห็นพระอาทิตย์อยู่เลยเขาผัก ไปหน่อย มันหน่อยมันไปหน่อยแล้วก็ชัดเจนตลอดครับนี่ทั้งเครื่องนี่เกือบหายแล้วนี่รุดฝาขาวมันนี่มีฝาน้ำเงินนี่ไปเสียนนี่ก้อนยอสายไฟนี่ ก้อนยอสายไฟนี่มันมีฝาน้ำเงินเส้นคู่กับสายไฟเลยนี่ สายไฟเดี๋ยวดวงอาทิตย์ผมว่าอยู่ฝั่งใดเด้มันจะว่ามันเห็นแสงดวงอาทิตย์อยู่ จากก้อนนี้หน่อยนกสองตัวบินผ่านน่ะ นั่นน่ะนกหัวไอ้นกเอ็นเนี่ยใบเดียวที่ว่าผมเห็นว่าฝาขาวๆบางๆเนี่ยเป็นคลื่นเป็นคลื่นนี่แต่ทั้งเรื่องหัวฝา นั่นฝาเป็นคลื่นนะครับ ฝาเป็นคลื่นนี่เห็นว่ามองฝาขาวหนูฝาเท่าๆขาวๆหนูน่ะ เห็นว่าเออเดี๋ยวจะว่าผมว่า
ติดแล้วติดแล้ว
เด็
ช่างบาสนะคะติดแล้วสามตัว
นี่มองนกเป็นฝูงบินผ่านนั่น
ติดแล้วครับติดแล้ว
ติดแล้ว
ครับ
ชัดเจนนะท่านเด้อมองฝาขาวโดนแหลมๆนะครับ
บังโลนะคะ
งานฝาขาวหนูแหลม
บังโล
อีก 3-4ว่าจะขอกระทบไปไหม
เคลื่อนตัวเบาๆหันหัวทั้งขวาหางด้านซ้ายนะครับ
ไปก็
480ผ่านมาสั่น
เอา485
เดินโตเข้าไปไปตามลงไป ตามลงมา ตึง
8 นาที 15 300 495
495
ราคา200เด้อราคาอีหยังกับบ่ฮู้ โอ้บ่ได้ดอก200เปิดได้จังไดวะนามาเนี่ยพวกเจ้านี่
เป็นจับบักหน่อย
มาเปิด200นามาเด้นี่
B1 B1 B1
ข้องามแท้บัดนี้
B1 จุดเลยครับ
เปิดเรียบร้อย
2 5
มีให้แหลกมา
ไอ้วะ
ครับ ได้แบบฟังเวลาเด็ก
สั่งวาถือไปแล้วนะครับเกือบ500เขารักพักดี
ตั้งตะกี้บางแรกนะคะหลุดโล สร้างมาจุดไปแล้วได้495ลงมา เอาบหลายดอก
600ทำไม่ดีครับ
ไม่เพื่อมาเสียบเลยตัวพอบ่ครับ ตัวนี้ไหม
เดี๋ยวมากินเลย
คิดอย่างนี้ไหมสามอายุบ่เปรียบเพียงเปรียบเพียงเปรียบเพียงมา
210พอยบ่ไล่ ร้อยหนึ่ง
อย่างนี้250ไล่ อย่างนี้
ต้องหาอะไร
แตก
ว่าจะตกใจตุ้ม เอากูมาจูดเหมือนแรงมวยจูดหรอกกูเข้ามา
บังหน่อยของไผนี่
บาง1 กิโลบางแรก
เอาต่อปลาเสิร์ชเนี่ยนี่ปลาเสิร์ชมันมาซอยงานประจำเนี่ยกระสอบปุ๋ยเพิ่นก็เอามาเฮ็ดเป็นโบกได้สบายมาก ฮะ ถ่ายบรรยากาศช่วงนึง <laughs> เรื่องสิวยานเนาะ
ควันบัง
ไหลลงมาไหลลงมา สิไปใส่สิไปใส่ สิไปใส่ สิไปใส่สิไปใส่
เปิดแล้ว
ป้าเสียอะไร บ่บ่นะครับ ต้องบังโลนะครับ ให้สร้างบาจุดให้นะครับเพื่อสร้างบาจุดฉมันนะครับให้สร้างบาจุดเนี่ย จุดเองว่าหมันอยู่เนี่ยให้สร้างบาจุด
ที่บาไปได้
บาได้กบ
ที่ว่าได้กู
บังหน่อยบังหน่อย
ช่างแท็กซี่นะคะ
เอาบังหน่อยแล้วเจ้า
บังกิโล
เดี๋ยวบังนี่บังหน่อยตามเลย
เอายางหักเจ้าดิครับพี่น้องนึกถึงแห้งอยู่ว่ะ เอายางหักเอาเนี่ย
ควันบัง
กูลืมตาย เอายางหักดิ
เปิดเปิดเปิดเรียบร้อย
ไปเลยบอ18
เรียบร้อย
เอา
บังหน่อยว่าถอน
เอาหางไป
ปีนลงมานี่นะครับใกล้ๆเฮาในเราบริเวณงานนะครับ
เอางานเอา
ไปยังไปยังไปครับบังหน่อย
หางแง ตาปลาชัดเจน แต่ว่า
โอ้หางมันแง่ลงตัวนี้
แอดมินแนมบ่เห็น
หางแง่ลง
สายไฟแล้ว
มันหางมันแง่300กว่ามันเลย
หางแงนะคะ บางแหลกบางโล ช่างทักกี้
ไปทายไก่เลยเหรอมันง่ายแห้งเลยเอาไปได้นี่บ่ โอ้โหซะ
เป๊ะ
240
266 เอาบังแรก
260นะครับ266หางเสียบ
หางเสียบ อันนี้บังสองบังสอง
เสียบดีแฮง
บ่เสียบได้หลายเอา A12 โอ้ ตื่นเบิด
เดี๋ยวบางหน่อยจูดหอยจูดได้เด้อบ่ต้องจับเวลา ได้ผมให้ผมสอดบังทอก่อนซะ
มันใส่ปีกที่หอดจะหอดไปหาง
บังที่สอง แก่มือ
ว่าแกพามัน
ทักกี้บังที่สอง บังที่สองนะคะ ปุ๊เลยว่ะเสียงดังยัง ควัน โอ้ควันบัง ควันบังไหม
เทียบที่ลงท่าบ่
เปิดแล้วเขาว่ะ
จะบินบินดี
อันนั้นมันเป็นยังมันเป็นอะไรบ้าง
บังที่สองนะคะ หางขาด
นี่คือแนวนี่
หางขาด
ไอ้เพ่นมึงไม่หวงกันไหนจูดเลย เพ่น บางไงจูดที่นี่
อย่างของอยู่นี่
เอาอยู่
นครดอนเค็ง บั้งที่สอง
ไปแหลมลง
แหลม
ร้อยพอดีสองบังแล้วไปทาเรียนที่เด็ด
ไม่จะพร้อมกับไม่ได้เบื้องบานนี่
พุทโตกับยุพีละ
มาหาเฮานี่
นครดอนเค็งบ่
นครดอนเค็งหรือว่าทางนายนะครับ
บั้งที่สอง
บั้งที่สอง 300 คะแนนผ่าน อยู่หันดี50 วิหา60 วิ
300ผ่าน
อยู่เห็นฝ่าสมแจงบ่แจงก็มวนแนมตัดลงมานะแนมเฉียงลงมานะ เลข400เลข400นะจะพอหอนะมึงเลข60นี่ละ60 70นี่ละ ฟ้าไหลลมดี
อากาศฟ้าแจ้งดี เห็นนะคะ เห็นชัด
โยกเบาไว้ลูกโยกเบาไว้
50ผ่านอยู่หันได้อีก20ไปหา30 วิ
ปลาเป็นเส้นสีส้มๆนี่ บั้งไฟ ตัวสุดท้ายเส้น
เสียงสุดท้าย
นี่ลงมาแล้ว
60 คะแนนผ่าน
360ผ่าน
ดำนั่น
ฝาดำก่อนอย่างกับทุกคน
ปลาดำ
ไปไม่สูงแล้ว
รับไปใหม่ลง
ไปไม่สูง 76 376
376
นะปิดท้ายแล้วนะครับปิดฤดูกาลบั้งไฟโบกนะครับมื้อนี้มหกรรมบั้งไฟหลุนกิโลนะครับมื้อนี้มาทางบานนะครับก็ได้ที่หนึ่งนะครับ แก้ว แก้ว แก้วบ่ได้หมูได้งัวดอกเนี่ยน้ำหาหมูน้ำหางัวหมดมือนะครับบ่ได้
ที่สอง
ที่สองที่สองที่สอง
นี่ นครดอน
ถ้ามีเขามีใครผมใส่ใครนะครับ ทางขาดนะครับ
พี่กายนี่มาได้กินไข่นะครับ กับกระตานะครับพี่กาย
เดี๋ยวเขาจะไป นี่รุ่นน้อยนะครับรุ่นน้อย ไปพี่น้องเดี๋ยวไปหมอน้ำมันเราก็จะไปเที่ยวงานวัดแป๊บนึงนะครับไป ซอยงานนะครับเฮียนุ่มมาดาวานทำเวลาได้400เลย
494
มันมา
494
เดี๋ยวตัวนี้ไปลุนกระตา
มันมาครับ
ครับ
ทำได้แล้วครับ